ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชีหนึ่ง เงินสด เงินสดออก บิลเงินสดค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้จัดการใบเสร็จจ่ายเงิน โดยไม่ต้องจัดการเอกสารแยกต่างหาก หรือจัดการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากธุรกรรมที่ไม่ได้ระบุ หรือไม่มีการจัดการลูกค้าผู้ขายได้อย่างง่ายดายค่ะ และเนื่องจากเมนูบิลเงินสดนี้จะไม่สามารถดึงลูกค้าผู้ขายที่ลงทะเบียนไว้ใน ERP มาป้อนได้ จะทำได้เพียงกรอกชื่อลูกค้าผู้ขายด้วยตนเองเท่านั้น หากต้องการจัดการลูกค้าผู้ขายตามที่ลงทะเบียนไว้ในระบบ แนะนำให้ทำการจ่ายเงินผ่านที่เมนูสมุดรายวันจ่ายเงินค่ะ สำหรับวิธีการป้อนข้อมูล ให้ระบุวันที่บนเอกสารเป็นวันที่ที่ทำการชำระเงิน เลือกบัญชีที่ชำระเป็นบัญชีเงินสดหรือธนาคาร แล้วเลือกรหัสบัญชีที่เกี่ยวข้องที่จะทำการชำระเงินในครั้งนี้ เช่น ค่าใช้จ่ายรถยนต์ จากนั้นระบุชื่อลูกค้าผู้ขายลงไป แล้วระบุจำนวนเงินที่จะทำการชำระค่ะ และถ้าหากในจำนวนเงินนี้มีภาษีด้วย ก็สามารถคลิกที่ปุ่ม เอฟ เอ็น ของช่องจำนวนเงิน แล้วเลือกภาษี จากนั้นระบุลูกค้าผู้ขาย แล้วระบุจำนวนเงิน คลิกที่ เอฟ เอ็น ที่ช่องจำนวนเงิน เพื่อเลือกวิธีการคำนวณภาษี จากนั้นกดใช้ค่ะ ถัดมาสามารถระบุหมายเหตุเอาไว้ได้ค่ะ และถ้าหากมีการจัดการตามแผนกและโครงการด้วย ก็สามารถเลือกแผนกและโครงการได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึกหรือปุ่มบันทึกพิมพ์ด้านล่างได้เลยค่ะ หากกดปุ่มบันทึกพิมพ์ ก็จะสามารถตรวจสอบใบสำคัญทางบัญชีได้ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนเงินทั้งหมดถูกชำระจากบัญชีที่ชำระ แล้ววิ่งเข้าผังบัญชีค่าใช้จ่ายและบัญชีภาษีซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ